เธอเห็นท้องฟ้านั่นไหม <laughs> อุตส่าห์ว่าจะมาถ่าย รูปอีเนาะตะวัน จะลับขอบฟ้าให้เพื่อนๆดูแกเอ้ยดูเถอะ โอ้ดูว่ามันจะมีเมฆหมอกมาบังอะไรจ้ะ นู่นจ้าเลยบ่เห็นจอย <laughs> วันนี้เมฆสองก้อนเลยจ้ะ มาบังดูว่าอึมครึมเลย โอ้ยสาจะมาถ่ายวิวจักหน่อยเนาะ ก็เลยเห็นได้วิวนี่แหละ ปักทองฉันนี่ <laughs> เหมือนเดิม โอ้ยเย็นนี่ก็เลยมาได้มาทำรุ่นต่อจ้ะเนาะ ด้วยภารกิจการงานเนาะ <laughs> จ้าก็ทำอะไรแล้ววายเนาะกว่าจะได้ หาทิปส่งเนี่ยนะจ้าเนาะมันก็โอ้ยมันก็ยากดอกดิ มันไม่ใช่ง่ายๆดอกว่าเนาะ เป็นครีเอเตอร์ก็ไม่ใช่ง่ายดอกเด้อ เนาะต้องขยันแท้ๆขยันแท้ๆ ขยัน ลงคลิปเนาะขยันลงคลิปขยัน มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนนะคะ ขยันไปดูคลิปเพื่อนบ้างนั่นแหละนะคะ โดยเฉพาะ ในช่องตัวเองเนาะ หรือว่าถ้าเราไม่มีเวลาไปตอบคอมเมนต์บ้าง เนาะ มันก็การเปิดค่าการมองเห็นก็จะบ่ค่อยมีเหมือนฉันนี่แหละ โอ้ยเงียบจ้อยเลยจ้ะเงียบจีรีเลย ทำ challenge ก็ยังบ่ผ่านนะเข้าเลยจ้ะ บ่ผ่านอันไหนอ่ะบ่ผ่านอันที่แบบ ไอ้ข้อที่แบบว่า หาผู้ติดตามนะคะ สัปดาห์ละ50 คน <laughs> โอ้มันยากดอกเด้เนาะเพื่อนๆว่าไหมเนาะ อันอื่นก็ทำง่ายจนเนาะ อันที่แบบ สร้างคลิปเนาะสร้างคลิป หรือว่า มีการโต้ตอบ 1,500 ครั้งอะไรเนาะ มันมีตั้งหลายข้อนะ ก็ผ่านเจนผ่านได้สบายเลย เหลือติดอันนี้แหละ ทุกสัปดาห์เลยเนาะ <laughs> อาจจะเป็นเพราะว่า คอนเทนต์เรามันไม่โดนใจเนาะแบบนั้นแหละจ้ะ เพื่อนๆก็มันก็มีแต่ วิวทิวทัศน์ทองในทองนะเนาะ จะไปเอาอะไรเนาะ ฉันก็ยอมรับอยู่ดอกว่านี่แหละ มันไม่ปังเพราะอะไรเพราะว่าเรา ก็อยู่กับธรรมชาติแบบนี้เนาะมันไม่ใช่สายความรู้เนาะ นะคะเพื่อนๆเราก็ทำไป นะคะ คือว่าอะไรเห็นเขาอยากได้ก็อยากได้แต่เขา เนาะเห็นเขาอยากลองก็อยากลองแต่เขานั่นแหละจ้ะ พูดไปพูดมาก็เขาฉันก็ยังไม่ได้หวานเลยเด้อนี่ พอจีหว่านเมื่อไรก็ตก พอจีหว่านเมื่อไรก็ตกนะ นี่ก็แห้งนิดนึงแล้วเนาะ แต่ว่า ถ้าฝนยังไม่มาก็น่าจะได้หว่าน ถ้าฝนมาก็โอ้ย อีกแหละ เงียบจ่อยอีกแล้วนะคะ พาหลานมาเดินออกกำลังกายเนาะ กินข้าวอิ่มแล้วเนาะ มาเดินยืดเส้นยืดสาย เดินพักผ่อน เดินชมบรรยากาศ เดินไปเดินมาอยู่แหละ พอได้ให้อาหารมันย่อยนะจ๊ะ นะคะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะ ตั้งแต่ ในคลิปในโพสต์นะคะ ทั้งวันนะคะ <laughs> บางทีฉันก็ยุ่งกับงานเนาะ บางทีก็บ่ค่อยได้ไป ทักทายเพื่อนให้มากเท่าที่ควรเนาะนะคะ ก็จะพยายามจ้า ก็จะพยายามนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า กำลังใจดีๆ จากเพื่อนๆ สู้ๆ จ้า สู้ๆ กันต่อไปจ้า สู้ๆ นะคะเพื่อนๆ